เดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไปทีละอย่างกันเลยดีไหมฮะว่าแต่ละอย่างนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มจากจานไหนก่อนดีครับ
ได้ครับ ได้ครับ เอาจากตัวเริ่มเลยตัวเป็น antipasto นะครับเป็นตัวที่เรียกน้ำย่อยแล้วกัน
อือฮึนะครับ
นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกผักย่างต่างๆ
ครับ
ผักย่างนี่สิ่งที่นอกจาก ผมอยากจะเกริ่นเสริมเข้าไปแล้วกัน
ครับ
ว่านอกจากที่จะมีอาหารที่เป็นลักษณะ Western style Western style นะครับ
ครับ
เรายังให้ความสำคัญกับ raw material หรือวัตถุดิบ
อืม
ซึ่งส่วนยากในเมืองไทยเนี่ยวัตถุดิบดีๆมีเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ครับอย่างเช่น pepper bell bell pepper นะครับก็มาจากของผัก
อะฮะ พวกผักต่างๆอะ
ต่างๆนะครับแล้วก็มาจากโครงการหลวงก็มีแล้วก็บางส่วนเราก็จะมาจากที่สุโขทัยครับผม
ครับ อืม อ๋อที่สุโขทัยเหรอครับ
ครับผมเรามีฟาร์มอยู่ที่นั่นเป็นของ
ครับ
บริษัทการบินกรุงเทพที่มี
อ๋อ
คุณหมอประเสริฐนะครับ
อ๋อครับ
ในส่วนของตัว appetizer หรือตัวเรียกน้ำย่อยเนี่ยครับก็จะเป็นพวกผักย่างแล้วก็คลุกด้วย
อือฮึ
marinate ด้วย olive oil แล้วก็ balsamic ครับผมเวลาทานไปก็จะมีความเข้มข้นรสเปรี้ยวรสเค็ม
อือฮึอื มครับ
เรียกน้ำย่อยอร่อยครับทานได้ตลอด
อืม นะครับอันนี้เป็นผักย่างนะครับคลุกกับน้ำมันมะกอกอะไรต่างๆนะครับอะจานต่อไปนะครับ
ครับ ผักย่างนะครับผม ครับผม ครับ ในจานต่อไปคงจะเป็นซุป minestrone นะครับเป็นลักษณะของ Italian style แล้วก็ราดด้วย
ครับ
topping with ตัว pesto sauce นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของผักแล้วก็ตุ๋นครับผม
อืมครับ อืมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตักให้กล้องดูนิดหนึ่งนะฮะ นะฮะนะครับผม
เป็นผักหลายๆชนิดแล้วก็
เออเป็นผักหลายๆชนิดรวมกันอยู่ในถ้วยซุป
ครับบางคนเขาเรียกว่าแกงส้มฝรั่ง
นี้นะฮะ อืมนะครับ
แต่รสชาติจะกลมกล่อมมากกว่าครับผมจะไม่ออกเปรี้ยวเหมือนของคนไทย
อาครับ ครับอะมาถึงจานต่อไปบ้างครับอันไหนดี
ครับ จานต่อไปคงจะเป็นสลัดน่าจะเป็นตัวไฮไลท์ ที่คนสั่งค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเป็นซีซ่าสลัดมีความเข้มข้นของตัว
ครับ
dressing แล้วก็เราจะวางด้วยตัวไก่ตะไคร้นะครับที่หมักด้วยเครื่องปรุงแล้วก็ตัวตะไคร้แล้วก็ไปนำไปย่างครับแล้วก็สไลด์
อื ม อ๋อครับครับ
ครับผม
ซีซ่าสลัดเราเห็นจากหลายหลายๆที่นะฮะที่นี่มีความพิเศษก็น่าจะเป็นตรงไก่ตะไคร้นี่แหละนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ครับผม
อือฮึ
แล้วก็น่าจะเป็นตัวส่วนต่อมาคือเป็นตัวขาแกะที่ผมเรียนให้ทราบตอนต้น
อานะครับ
นะครับว่าเป็น portion ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สามารถทานได้หลายคนครับผม
ครับ อือฮึ
ครับก็จะเป็นตัวที่ เรานำไปหมักก่อนพอหมักเสร็จแล้วเราก็ไปย่างนิดนึงให้เขามีสีขึ้นมาแล้วเราก็นำไปตุ๋น
อืมนะครับ
นะครับเวลาทานเนี่ยเนื้อเขาจะไม่เหนียว
ครับ
แล้วก็ รุ่ยแล้วก็ทานง่ายครับผม
อืม
กินคู่กับมันฝรั่ง
หลายๆคนเนี่ยอาจจะกลัวว่าแบบทานแกะแล้วจะคาวหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมีกลิ่นของแกะอยู่อย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ที่ร้าน
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ครับ รับรองเลยครับผมมีหลายท่านที่เข้าไปทานที่บอกว่าไม่เคยทานไม่ชอบทานแกะเพราะมีกลิ่นค่อนข้างมาก
อืมๆๆ
ลองทานตัวนี้ดูผมรับประกันได้เลยว่ามีความเข้มข้นของตัวเนื้อแกะนะครับ
อืมนะครับอย่างส่วนของวัตถุดิบอย่างแกะเองเนี่ยนะครับนำมายังไง
นำ ส่วนตัวแกะนี่เรานำมาจาก import มาจากออสเตรเลียครับผม
อืมนะครับครับอะมาถึง
ครับ แล้วก็ ในกรณีที่ท่าน ผมขอเอาเป็นของหวานก่อนละกัน
อาได้ครับได้ครับ
นะครับ ตบด้วยของหวานของหวานก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับเป็น white chocolate นะครับ
ครับ
chocolate dome Mango hazelnut แล้วก็พานาคอตต้าครับผม
โอ้โฮนะฮะ
ทั้ง 4ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีแล้วเด็กชอบครับเด็กชอบไปสั่งเพราะเวลาที่เขาตักโดยเฉพาะตัวช็อกโกแลตโดมพอตักมาเสร็จมันจะมีมูสอยู่ข้างใน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะมีความเข้มข้น ของตัวมูสช็อกโกแลตอยู่แต่เด็กเด็กอาจจะชอบเพราะว่า
อืมนะครับ
มันเป็นตัวช็อกโกแลตแล้วก็รวมถึงมีผลไม้ตกแต่งด้วยครับ
อ๋อนะครับก็ดูน่าทานนะครับ
พัน ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมเห็นในภาพแล้วก็คงคิดเหมือนผมนะครับว่าโดยเฉพาะของหวานนี่แบบว่าตกแต่งได้น่าทานมากๆเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้คือก็จะทำสดทุกๆวันอย่างที่ได้บอกไปอะนะครับแล้วก็
ใช่
สามารถไปเลือกได้ที่หน้าร้านเลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อย่างขนมของหวานเนี่ยเราสามารถเลือกไปเลือกที่ด้านหน้าร้านได้เลยเพราะเราทำแล้วก็วางโชว์ไว้อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับผม
อันนี้ส่วนอันนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับคุณผู้ชมหลายๆคนที่ชอบทานชาก็อาจจะแบบว่าทานกับชานะครับ
ในส่วน ครับมากะฮงนะครับ
นะฮะมากะฮงครับ
มากะฮงเราก็จะมีทั้งหมด5รสด้วยกันเริ่มตั้งแต่เลมอนนะครับเป็นรสมะนาวนะครับแล้วก็
ครับ
green tea นะครับสตรอเบอรี่แล้วก็ตัวมอคค่าครับผม
อ๋อมีอยู่5รส
ครับแต่อีกตัวหนึ่งเป็นช็อกโกแลตเราไม่ได้นำมา
อ๋อนะครับมีอีกตัวหนึ่ง
<laughs> ครับผม
ที่เป็นช็อกโกแลตอยู่นะฮะ
ครับผม
อา
แล้วก็ในส่วนของในกรณีที่ท่านอยากจะจัดปาร์ตี้นะครับแล้วก็
ครับ
มีปาร์ตี้ค็อกเทลเล็กๆน้อยๆเราสามารถสั่งได้ที่ร้านเราก็มีแพ็กเกจ
ครับ อานะครับหลายคนอาจจะสงสัยมอง
ลักษณะของคานาเป้นะครับผม
มาทางนี้อาจจะแบบเอ๊ะมาเป็นแพ็กเกจนี่คืออย่างไรใช่ไหมครับ
ครับผม ในกรณีที่เราสามารถที่จะ นำกลับบ้านไปแล้วก็เลี้ยงเพื่อนได้ประมาณ10-20คนเรามีของค่อนข้างที่จะ
ครับ
หลากหลายนะครับผม
ครับ
ลองดู
เดี๋ยวขออนุญาตยกให้กล้องดูนิดหนึ่งนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับ นะครับเพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปว่าทาง Gourmet House เนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของด้านทำอาหารส่งแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ เอาไซด์ด้วยครับผม
เอาไซด์ด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็
นะฮะ
ตัว product ตัวอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำอย่างที่เรียนให้ทราบว่า product จะดู western มากแต่วัตถุดิบของเราเนี่ยก็จะมาจากของไทยซะส่วนใหญ่
อืมครับครับ
นะครับก็จะแนะนำน้ำใบข้าวครับผม
อือฮึ
น้ำใบข้าวจะเห็นเขียวๆดูออกสีเขียวนะครับแต่กลิ่นของเขาลักษณะของเขาเหมือนเป็นลักษณะของน้ำใบเตย
ครับ อ๋อฮะเดี๋ยวผมขอทานนิดหนึ่งเนี่ยเป็นน้ำใบข้าวใช่ไหมครับอืม
นะครับ ได้ครับ น้ำใบข้าวครับผม ตัวนี้จะเป็นยอดใบข้าวนะครับผมที่
มีกลิ่นของ
มีกลิ่นมีกลิ่นของใบข้าวลักษณะกลิ่นคล้ายใบเตยนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ โดยปกติแล้วข้าวเนี่ยจะโตขึ้นประมาณสัก10-15วันเราก็จะตัดออกมาแล้วก็เอาตัวนี้ไปสับให้ละเอียดแล้วก็เอาไปต้มครับผม
อือฮึ อืมนะครับ
ตัวนี้ขายดีมาก
ครับแล้วจริงๆแล้วมันช่วยเรื่องอะไรเกี่ยวกับด้านสุขภาพด้วยใช่ไหมครับ
เรื่องสุขภาพครับผมใช่ครับผม
นะครับคุณผู้ชมเห็นแบบว่าดูเป็นร้านออกแนวแบบว่าทางฝรั่งทางยุโรปนะฮะแต่ว่า
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็ดูเป็นแบบคือรสชาติดูไทยๆมากเลยอะครับใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ฮะ
ขอทานอีกรอบหนึ่ง
เพราะฝรั่งชอบทานครับจะมีสั่งรวมถึงเวลาที่เราไปจัด
ครับ
outside เราก็จะติดไอตัว น้ำใบข้าวเนี่ยฮะไปด้วย
อ๋อครับหลายๆคนติดใจ
แล้ว หลายท่านใช่ฮะติดใจแล้วก็แปลกว่าไม่เคยทานที่ไหนเราก็บอกว่า
อื ม
ก็คงมีที่ Gourmet House เนี่ยครับ
อืมนะครับก็มีการแบบสอดแทรกความเป็นไทยลงไปด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับอืมนะครับอย่างเวลาเราสั่งเป็นตัวเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับก็จะ
ครับ ครับผม ครับผม ตัวนี้ในกรณีที่สั่งเค้กหรือสั่งของที่เยอะๆเราก็จะให้เป็นแพ็กเกจ
อ๋อฮะ อืม
ให้ไปเลยนะครับผม
อืมนะครับ
ส่วน แพ็กเกจอันนี้คือลักษณะของ
น่ารักมากๆครับ
10 ชิ้น คานาเป้10 ชิ้นแล้วก็จะมีลักษณะของ50 ชิ้นด้วยเหมือนกัน
นะครับ
ครับก็ในกรณีที่เลี้ยงคน 30 คนถึง 50 คนขึ้นไปสั่งเป็น 2 กล่อง
อืม
3 กล่องจะได้ คนส่งง่ายครับผม
อืมนะครับเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยนอกจากนำอาหารมาโชว์ให้เราแล้วก็ให้เราได้รับประทานแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีของรางวัลมาแจกกับทางคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
นะฮะโดยให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับตอบคำถามเข้ามาในรายการของเราโดยส่ง SMS นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีคุณณัฐพลก็จะมีคำถามมาถามเราด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะเชิญครับ
คงเป็นคำถามที่ คงจะเป็นตัวพระเอกของเราด้วยเหมือนกันก็ตัวน้ำใบข้าวนะครับ
ครับ
น้ำใบข้าวนี่ ทำจาก ยอดใบข้าวที่มาจากจังหวัดอะไรครับผม
โอ้โห นะฮะ เพิ่งรับประทานกันไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ คุณผู้ชม ก็สามารถส่งSMS เข้ามาร่วมสนุกชิงรางวัลกับเราได้นะครับที่ 081 ครับ 375 9427 นะครับ 0813759427 หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารที่ Gourmet House ก็ได้นะครับ ทางรายการของเราก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้กับคุณผู้ชม แล้วก็ทางร้านด้วยนะครับ คุณผู้ชมก็สนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้คุณณัฐพลฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะมารับประทานอาหารที่นี่ หรือว่าอยากจะสั่งอาหารที่นี่นะครับ
ครับผม ก็ ร้านอาหาร Gourmet House นะครับถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะทานอาหารที่ดูหลากหลายมีความปลอดภัยและสะอาดนะฮะแล้วก็ ในลักษณะของ Western Style ผมขอแนะนำฝากร้าน Gourmet House ไว้ด้วยละกันนะครับหรือถ้าสมมุติว่าอยากจะไปมีจัดเลี้ยงปาร์ตี้หรืออะไรที่บ้านนะครับก็ยินดีครับผมสามารถโทรศัพท์มาได้ที่ 02 713 8618 ครับหรือเข้าไปที่
ครับ
www.gourmethouse.co.th ครับผม
นะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ต้องอยากจะรับประทานอาหารที่สดๆ แล้วก็จากวัตถุดิบดีๆ แบบนี้นะครับ
ครับ
ก็สามารถเชิญได้ที่
ครับ
Gourmet House นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐพลมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้รายการโต๊ะข่าวท่องเที่ยวของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสามารถกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 4 โมงจนถึง 5 โมงเย็นโดยประมาณแบบนี้ทาง MB Channel นะครับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครับ สวัสดีครับ